แกงหมูใส่ ผักพี่น้อง แกงหมูแกงหมู แกงหมูสามชั้น นี่ อือหือตอนหมูสามชั้นแหม อืมใส่ผัก กวางตุ้ง ให้ผักสุกก่อน อืม ซิมเบิ่ง น่ากินวะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาใส่น้ำปลาร้าพร้อมนัวๆ เอาโรยข้าวคั่วเลยบัดนี้ เพราะว่ามันสิเข้มข้นโพด ปิดไฟ เอา แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปกินข้าวนำกัน อื้อแกงหมู อีสานบ้านเฮา ตักใส่ จานใส่ถ้วยครับผม แล้วแต่มัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกัน อืม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวจ้ะ ตาหน่อยแกงหมูให้กิน มามามาจ้า ปลารส
สวัสดีครับ มากินข้าว
กินข้าวกินข้าวหิว
อืมแกงหมู มา ครับเนาะ แกงแบบอีสานบ้านเฮา แซ่บนัว เอิ้นอ่อมก็ได้เอิ้นแกงก็ได้ ธรรมดาก็เอิ้นอ่อมล่ะ แต่ว่ามื้อนี้อยากเอิ้นแกง
อยากจะมือวะ
อืม อ่า หิวข้าวจนมือสั่น อืมครับ เจ้าก็มากินกับหยัง อืม
หิวข้าวพี่น้องจ๋า จนสิจักโมงแล้วนี่ ตอนหน่อยหัวตะพากินข้าว เราเฮ็ดเวียก
โอ้
อิหยังหรอ
ยำถึงหิน
มันละแนวมันเจ็บเจ็บแขว
อืม
ทอดปลารส
แล้วจะเอามาซื้อเป็ดไปลาบบ่ เจ้าครับ แซ่บนัว แซ่บนัวคั่วบางตรง แบบ happy happy อืม ขอท่าครับ ปลารส มันๆเลย กินกับแจ่วบอง
ข้าวเหนียวเบิดติ๊บติ
อืม มาเด้อกินข้าว กินข้าว ข้าวเจ้า
ผู้ใด
ไม่ใช่ปาน
เราคือกินลาบเป็ด เขาเจ้าเขาบ่
รู้สึกไกลมั้ย รู้สึกไกลไปตลาดนัด
โอ้มื้อนี้วันพฤหัส
อืม เอา มือเพื่อหันแล้วนะ ให้หยุดเดี๋ยวจน นี่เนี่ย
ตื่นตีห้าก็สิไปโรงเรียนแต่ตีห้า ตื่นมาพ่อไปโรงเรียนซั่น
ซื้อโอนซิล่าให้อยู่ อยากได้แห้ง หรือสิเฮ็ดให้บ่ อืมตั้ง อย่ามันตกแม่เท้าเสียผูก
มันเดี๋ยวก็สอบกันได้หุ้นเนี่ย
อืมบ่ยานมันตก
แต่อยู่โรงเรียนเพิ่นยังบ่ตก ก็ผูกว่าสิ ต่ำ
โอเคเลย
ๆอืม คือ
คือสาว
ฟ้าวไปโรงเรียนแต่เช้า
เรียนโอนซิล่า
ย้านหมู่ ย้านหมู่นั่งเบิด ฟ้าวไปจอง พาแม่ไปแต่เจ็ดโมงครึ่งพู้นละ
ไปคนแรก
อืม ย้านหมู่นั่งเบิดก่อน
หมู่บ้านเพิ่นไปปลูกผัก ผักบุ้ง
เพิ่นจำได้เด้ว่าแปลงของเพิ่นอันใด
อืม
ครูมื้อเช้าครูบอกว่าพาแม่พาพ่อกับแม่ไปดูสิคะ แปลงผักหนูอันไหนเพิ่นก็ไปชี้ว่าของเพิ่นอันใด
คุณครูพาปลูกผักปลูกนั่น ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เหรอ อืมอืม หิวหลาย
กินมันเบิด
อืมเขาก็เริ่มลอง นี่สูบน้ำก่อน
สูบน้ำ
จักหน่อยพุ่นละ เสียบเลย เหลืออยู่อยู่
ไม่กินแมลง
อืม